สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณที่อยู่ที่รายการ Hikaru Thailand Gaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Yandere Simulator นะครับ ไม่ใช่ อยู่กับเกม Grand Theft Auto San Andreas เองครับ อันนี้บ้านผมได้เปลี่ยน texture ใหม่เองเลยนะครับ และป้ายนี้ผมก็ไปหาต้นฉบับมาแล้วก็เปลี่ยน เองเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมาคุยเรื่องนึงให้ฟังนะครับ ก็คือเรื่องทหารนะครับ ผมลืมคุยฟังนี่ลุ้นแทบแย่เลยอะโอเค แล้วก็พวกอันนี้ผมขอบอกเลย sound effect ผมไปโหลด มาทั้งหมดเลยนะครับ โอเค คุยเรื่องกันต่อครับ คุยเรื่องทหารนี่ลุ้นแย่เลยแบบกลัวจะโดนอะไรเงี้ย แต่นี่ เขาให้ผมไปวัดปุ๊บ น้ำหนักเกิน หรือเขาตั้งใจหลอกให้เราเกินหรือไม่แน่ใจอะครับ ก็ไม่รู้สิครับ แต่ก็เขาไม่เอาผมก็ดีแล้วผมนี่กลัวแทบแย่เลยแบบ นี่วันสุดท้ายผมหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ย โอเค แต่นี้ทำไมผมต้องปิดเพลงไว้ด้วยเลยครับกลัวลิขสิทธิ์ไงครับ เพราะว่าผมต้อง อย่างหนึ่งแต่ผมอยากจะบอกว่าทำไมผมไม่เล่น GTA 5 รู้ไหมครับ ก็อย่างที่บอกไปในไอ้ Battle Master ผมไม่มีใครเอาไอ้ นั่นให้สักทีที่เป็นโค้ด ตอนติดตั้งอะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันมีคนอิจฉานั่นแหละครับ คนข้างบ้านที่ขายจานดาวเทียมนะครับ คนเม้งคน ขออภัยครับ คุณเม้งไงครับ คิดว่าคอมจะผมจะดีเหรออะไรเงี้ย เขาเป็นคนที่ชอบดูถูก ของคอมพิวเตอร์ผมไม่ใช่อะไรหรอกครับ แบบว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่าจะมาชนซะละ ในการผมเล่น GTA นี้ผมเป็นคนที่ขาด mod ไปไม่ได้อะพวก mod รถอันนี้ พอดีว่าผมไปเห็นมาอันที่เป็น GTA Vice City Ultimate นะครับ ที่เป็น ปกติ Vice City ธรรมดามันจะเป็นรูปหินนะครับ ที่เป็น หน้าเมนูอะ แต่นี้ Ultimate มันจะเป็นรูปผู้หญิง Vice City นะครับ แล้วก็รถก็เป็นรถ mod นั่นเลย ได้แรงบันดาลใจจากไอ้ GTA Vice City Ultimate นี่นะครับ ที่เกิดการทำ mod อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสไตล์ก็คือ GTA 5 นี่นะวิทยุพวกนี้ HUD สไตล์ GTA 5 หมดเลยโอเค ไปลาสเวกัสดีกว่า โอเคครับมากันต่อเลยครับ พอดีว่าเมื่อกี้พาให้ไปดูไอ้ปลาฉีดน้ำมาถึงเป็นปืนฉีดน้ำลูกปลาไงครับปะโถ คือว่าเขามองไม่เห็นมันอยู่ซะเนียนเลยอะ โอเคครับ อันนี้ผมซึ่งเล่น save 100%มาเล่นนะครับพอดีว่าเกมนี้ผมเล่นไม่ไหวจริงอะ เพราะว่าผมจะเล่นภารกิจที่มันมี mod ก็ไม่ได้ด้วยครับขอตัวหน่อยครับ โอเคผมก็เลยเป็นคนที่ โอ้ยล่วงล่วงล่วง โอ้โห โอ้ยทะลุเลย ถ้าแอนิเมชันของ โอ้ย โอเคครับ มาต่อเลยครับ คุณต้องเห็นว่าผมออกบ่อยนิดนึงครับพอดีว่าตอนที่ผมเล่นเกมนี้แบบเล่นๆอย่างนี้เลยครับแบบระบายความเครียดแบบขับเล่นๆอย่างเงี้ย มันอยู่ดีไปเล่นไปนานๆไปนี่ชอบกริสนะครับอยู่ดีกริสแบบฟึบฟึบฟึบอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> มา แต่ว่าเมื่อก่อนแม่ผมก็บอกอย่างนั้นแหละครับเรื่องทหารนะ เขาบอกว่า ต้องถอดเสื้อรู้ถอดเสื้อถอดอยู่แล้วแต่ว่าต้องเขียนที่แขนด้วย แต่ว่าปีนี้มันมาแปลกอะอยู่ดีๆเอาเทปกาวมาพันที่แขนและเขียนเฉยเลยรู้สึกเขากลัว ติดเชื้ออะไรสักอย่างมั้งไม่น่าเกี่ยว ประมาณนั้นนะครับ โอ้บูกัตติเวลอน อันนี้พวก mod รถนี้ผมโหลดมาจาก เว็บเดียวเลยนะครับ บางครั้งก็อีกเว็บหนึ่งก็คือมี2เว็บครับที่ผมโหลด mod นี้มาอย่างตัว Yandere เนี่ยโหลดมาจากเว็บที่ว่า GTA Insight ครับอันนี้ตัวล่าสุดเลยนะครับ เมื่อก่อนว่าก็เห็นมีมานานแล้วแต่ทรงผมมันไม่เหมือนครับทรงผมเป็นผมสีชมพู นะครับแต่นี้ผมค่อนข้างจะขัดใจนิดนึงครับเวลา ลง mod ผมลง mod แสงสะท้อนนี้ครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆเลยครับอันนี้ ซึ่งข้องใจมากครับแต่มันก็มีให้เล่นแค่นี้แล้ว มันไม่ได้มีแค่โยนได้แค่คนเดียวนะจะมีอีกคนหนึ่งด้วยที่เป็นผมสีส้มๆอะ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เอามาแทนพวกคนเดินไปเดินมาคนเดินไปเดินมานี่ อะไรเนี่ยนี่มาเป็นอนิเมะหมดเลยนะครับ พอดีผมไปใช้ mod skin นี่ครับเนี่ย ยาใจเย็น นะครับ แล้วก็ผมก็ไล่พวกตามพวกนี้ดูนะครับแล้วก็จำชื่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับแค่นี้แหละครับ ผมก็เลย ก็จำชื่อมาตัวที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยถ้าบางตัวเป็นผู้ชายก็จำ จะ จำชื่อตัวที่เป็นผู้ชายพูดผิดเหมือน JDZ เลย โอเค แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่า อะไรนะ ไหนแม่บอกว่า เขาจะไอ้นั่นไงครับแบบว่า ลาวัดคาสุกิเขาจะปักตบหน้าอก ไม่เห็นตบตรงไหนเลย เวลาผมก็ไปวัดก็ไม่เห็นตบตรงไหนเลย ถ้าเกิดผมคิดไว้ว่าถ้าเกิดเขาตบหน้าอกผมร้องเลยแหละเพราะผมตกใจคนขี้ตกใจไงครับ กลายเป็นคนขี้ตกใจเพราะผมโดนน้องผมแกล้งบ่อยครับไม่ใช่แกล้งแบบว่า ผมนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านดีๆเนี่ยนะครับเล่นโทรศัพท์อะไรก็ว่าไปครับ ย่างอยู่เฉยๆชอบมาเอ๊ะเอ๊ะแบบดังๆอ่ะ ผมก็เลยเป็นคนตกใจอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย แต่ถึงไงแม่บอกให้ใจผมมันนิ่งๆแต่มันนิ่งไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าน้องไม่แกล้งผมก็ไม่นิ่งนี่นะครับ โทษที่หันมองเพลินเดี๋ยวเหมือนใน Yandere part แรกอีก ไม่ค่อยเห็นหรอกมั้งไม่เป็นไร โอเคเราไปเมืองต่อไปเลย ชอบขี่รถชมวิว กินลมชมวิวไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย และพวกรถบรรทุกอะไรพวกนี้ผมจาก GTA 5 นะ พอดีว่าพวกรถบรรทุกผมไม่อยากจะเน้นรายละเอียดมันมากเพราะผมเมื่อก่อนที่ผมเคยโหลด mod มาโอ้โหจะมาตุยซะละ ตอนที่ลง mod มาผมเอารถบรรทุกที่มันคันที่มันเบาๆอะเบาๆในที่นี้หมายถึงไฟล์น้อยๆแบบ1 หรือ 2 เมกอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยหมายถึงไฟล์ที่โหลดมานะเวลาแยกออกมาก็ต้อง เยอะอย่างนี้เลยครับ แบบว่าผมกลัวแผนที่มันหายอะ ตอนนี้ก็มีผมก็ลง mod ช่วยเหมือนกันนะลง mod แบบไม่ให้ map มัน หายอะแบบ ไม่ map ไม่ยอมขึ้นอย่างนี้ผมไปเจอ mod หนึ่งที่มันเป็น สลับ mod map GTA 5 แต่ map GTA 5 ผมไม่เอาหรอกครับ เพราะไอ้ mod ตัวนี้มันไม่ช่วยครับ แต่มาช่วยใน San Andreas ธรรมดา นี่ครับ แต่ว่าบางทีมันก็ยังไม่ได้ไปเลยนะจำไม่ได้ว่าไปตรงไหน อันนี้ผม แบบเปิดวิทยุได้นะของผมอะไม่ใช่อันที่เป็น part part ว่าเอ๊ะทำไมอันที่เป็น part part และ แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งครับไม่ใช่ฟุกหรอกครับ ก็บอกว่าทำไม ตอนที่ผมเอาโน้ตบุ๊กไปว่าทำไมตัว CJ ทำไมเหมือนอ้วนๆจังเลย และทำไมตัวของน้องผมคนหนึ่งอะ บอกว่าทำไมตัวผอมจังเลยก็คือว่าจอยครับ ผมไม่ได้เปิด widescreen นี่ครับก็คือ ชอบทำอะไรเป็น widescreen มากกว่า ประมาณนี้นะครับ นี่หอนาฬิกาลอนดอนก็เอามาเล่นที่ได้ แต่มันอยู่ตรงสะพานนี้มันไม่เข้ากันเลยนะ โอเค แต่ว่าผมก็เคยโดนมี mod map หนึ่งเป็น ต้องตั้งว่าเป็น mod หลอกเรียกว่าได้นะครับคือว่า มันมีสะพานหนึ่งคล้ายๆสะพานเหมือนใน กรุงเทพอะครับที่เป็น คล้ายๆตัว A อะไรอย่างนี้ครับ มันไม่ได้มีไอ้อันที่เป็นไฟล์ DFF กับ TXV อะไรทั้งสิ้นเลยนะ คือผมรู้ว่าต้องมีไฟล์อย่างนี้ด้วยถึงจะ มีอะไรประมาณนี้ครับ โอ๊ย อย่านะ ผมต้องขี่รถบ่อยๆเลยตรงที่ตัวมันจะยืดนิดนึงเพราะว่าเป็นท่าแอนิเมชันของ GTA ออนไลน์ครับ ถ้าคุณได้ยินเสียงผมกด ว่าผมถนัดกด Enter เหรอเวลาขึ้นรถนะไม่ถนัดหรอกครับพอดีว่าปุ่ม F ผมเสีย ไม่รู้เป็นไรไม่รู้คีย์บอร์ดอยู่ดีก็เสียขึ้นมาเองเลยเหมือนไอ้โน้ตบุ๊กที่มัน เจ๊งบงไปแล้วว่าแต่ข้อมูลในนั้นเต็มเลยโอ้โหเสียดายมาก ถ้าผมรู้ตั้งแต่แรกก็เอามาเนี่ยที่เป็นเอาฮาร์ดดิสก์มาเลยเนี่ย โอ้กลับมาครับกลัวเขาว่าคนบ้าครับ แบบว่าเขาบอกว่าเขาเข้าใจแต่ผมไม่เชื่อใจไงครับ อ้าวรถคันนั้นผมไม่ได้เปลี่ยน จะเปลี่ยนลืมเปลี่ยนทุกทีเลย แล้วมีเรื่องอีก เรื่องนึงที่จะเล่าให้ฟังนะครับว่า คือตอนประมาณสักป.1อะ แบบว่าผมเห็นและอิจฉาทันทีเลยแบบคนที่เอาเกมไปเล่นน่ะ แบบว่าอยากได้แทบแย่ไม่เคยได้สักทีเมื่อตอนเด็กอะ โอเคครับ แล้วก็ประมาณสัก ที่เรื่องที่เข้าค่ายครั้งแรกคือประมาณป.3นะครับไอ้เข้าค่ายแบบนอนโรงเรียนนะครับ ก็คือเป็นเข้าค่ายภาษาอังกฤษไง แต่ว่าแบบ อยู่ไอ้เข้าค่ายภาษาอังกฤษเห็นตั้งแต่ป.2นะของผมอะ แล้วก็ป.4จะได้เข้าอีกไหมว่า สรุปแล้วไม่ได้เข้าอีกครับก็สบายใจเข้าเลยครับแต่เป็นแบบไม่นอน เป็นแบบหลอกเด็กอยู่ได้ แล้วก็ประมาณสักป.5โอ้ย ชนเสา และได้เข้าจริงๆคือตอนป.5ครับแบบเข้าค่ายลูกเสือครับ แต่ว่าเมื่อก่อนของผมก็คือว่าเขายังอยู่ในโรงเรียนอยู่เลยนะไอ้เล่นตะลุยฐาน แล้วก็เดินออกทางไกลเดินไปข้างนอก แล้วก็อย่างก็คือ และตอนป.6 คือแบบสบายมากครับปกติ3วัน3อุ้ย3วัน2คืนแต่ว่าตอนที่ผมอยู่ป.6 2วันคืนเดียว แต่ว่าเริ่มมีป.4เลยนะนี่ในยุคของผมอะ เริ่มมีป.4เป็นลูกเสือสามัญแล้ว ปกติป.1 ถึงป.4 จะเป็นลูกเสือสำรองทั้งหมดแต่ลูกเสือสามัญเริ่มมีป.4แล้วในยุคผมอะ แล้วก็แค่2วันเองแสดงถ้าเกิดสมมุติเป็นพวกรุ่นก่อนสรุปแล้วเข้าค่าย6ปี แน่ แต่ผม5ปี แล้วก็ แบบว่าทำไมถึง2วัน1คืนรู้ไหมครับพอดีว่าอาจารย์เขางานเยอะพวกมาสเตอร์เขางานเยอะ ดีว่าโรงเรียนพหอผมจะเรียกกันว่า ถ้าเกิดเป็นพวกครูผู้หญิงจะเรียกว่าครูถ้าเป็นพวกครูผู้ชายจะเรียกว่า master หรือเขียนว่ามอขึ้นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าเขางานเยอะก็คือสบายมาก จริงๆคืนแรกเขาจะเล่นอะไรก็ว่าไปครับแบบไปทำอะไร ฐานตอนมืดๆอะไรก็ว่าไปแต่ตอน วันแรกก็ กองไฟกันเลยครับ จริงๆจะเป็นคืนที่สองอะไรอย่างนี้ แต่นี้ก็โชคดีนะครับที่เขา ให้น้อย นะครับ ก็ผมนี่หอบแทบแย่เลยตอนป .5 แล้วผมจะวนมาทางเก่าทำไมเนี่ยโอ้ตาย แล้วก็ผมเหนื่อยแทบแย่เลยตอนที่เดินทางไกลกลับไปที่โรงเรียนน่ะ แต่อีตอนป .6 ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าก็ได้กลับเร็วก็โอเค แต่ตอนที่ออกไปตะลุยฐานข้างนอกแต่ก็ยังพักในโรงเรียนในเต็นท์นะ ก็คือตอนม.1 ถึงม.3 เลยครับ ตะลุยฐานเดินทางไกลออกไปข้างนอก แต่ว่าตะลุยฐานของผมก็คือว่าตอนที่อยู่ป.5 น่ะ โอ้ยโทษครับ ตอนที่อยู่ม.1 อะครับ ก็คือว่า เอ๊ะผมพูดไม่ถูกนะ โอ้ยล้มอีกแล้วพูดไม่ถูกทีนี้ล้ม ตลอดเลย คือ เอาจักรยาน คือตอน คือพิพิธภัณฑ์สวรรค์นายกที่เป็นพิพิธภัณฑ์ช้างไงครับ ที่อยู่ใกล้กับวัดสวรรคารามหรือวัดกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ไปเข้าค่ายที่นั่นนะครับไม่ใช่ไปตะลุยฐานที่นั่นผมเห็นแล้วก็อื้อหือเลยอะ เริ่มมาก็เด็ดๆเลยที่ไต่เชือกเส้นเดียวอะอยู่กลางน้ำเลยอะ แต่ดีนะที่ผมไม่กล้าเล่นนะไม่กล้าเล่นก็คือว่าลงไปลงมาเจอจ๊ะเอ๋เลยพี่สเน็กครับเจอพี่งูไงครับ มันนอนตายอยู่ในน้ำ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่อยากจะข้ามไปเมืองแล้วว่ากลัวมันกลิสอีกอะ เฮ้ยน่าคิดคือกลิสคือกลิส โอเค แล้วก็เจอเลยอะแบบนอนลอยน้ำขึ้นมาเลยอะ ผมเล่นแค่สองอย่างเองครับ แต่ว่าวันที่สองก็คือ ตุดเดินทางไกลไปเดินที่ไหนนะ ผมจำไม่ได้เหมือน อุทยานแห่งชาติ ศรีสัชนาลัย ติดแต่สุโขทัยอย่างเดียว เสาไฟเพิ่งแวบมา แล้วก็ แบบว่ามีคนเล่นมุกไม่ยังไม่มีมุกแบบมันมีมัน ทางเดินลงไปผมเดินนี่ไม่กลัวล้มเลยอะ เดินไปอีดเบรกเจอ พวกอาจารย์นี่ครับ พวกมาสเตอร์ครับเขาจะแบบระบบหมู่อะไรอย่างเงี้ย กลัวจะโดนเล่นโอ้ยก็โชคดีไปที่มองเห็นถ้ามองไม่เห็นนี่โดนแน่นอนอะ แล้วก็ตอนม.2ครับ ไอเรื่องกองไฟก่อนนะตอนม.1นะ แม่ก็ได้ถ่ายวิดีโอตอนที่ ก่อนๆนั่น ไม่เคยได้ถ่ายนั่นสักทีไม่เคยเห็นผมแสดงสักทีเลย และม.2ก็คือว่าตะลุยฐานที่วัดแห่งหนึ่งที่มันอยู่บนภูเขาอะ แต่แบบ วัดนี้ก็คือว่า ไอ้เรื่องตะลุยฐานต้องเล่นทุกคนน่ะ โหโดดเล่นทำไมนี่เท่เท่เท่ แบบว่าต้องเล่นทุกคนนะเริ่มมาก็รูซีอยู่เลยที่มุดท่ออย่างกับทหารอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ จะเข้าไปได้ไหมเนี่ยผมอะ สุดแล้วต้องทุกคนคือทุกคนนี่ผมเกือบจะหายใจไม่ออก แต่ดีนะที่ไอ้ท่อที่มันอยู่ตรงกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปปุ๊บ ออกมาก็คือว่ามีอันเป็นยาอีกแต่หนักกว่านั้นคือว่าไอ้พวกไม้งามไม่ต้องพูดถึงนะไอ้พวกสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาไปด้วยอ่ะของผมอะ แบบคงข้าวคงเลอะเทอะหมดอะไรเงี้ยไม่แต่ดีนะที่ยังไม่เลอะ อีกอันหนึ่งก็คือว่า ก็เบสิกเบสิกครับ ผมโทษครับผมขอย้อนไปป.5 แป๊บนึงนะครับไออันที่เป็นลอดลวดหนามอะ ก็คือว่า เป็นหนามเลยนะ รู้สึกทุกที่คงจะเป็นกันทั้งนั้นนะครับ เป็นหนามเลยก็คือว่า บางคนให้นอนหงายแบบมุดลงไปแต่ตอนป.6 ก็ค่อนข้างเบาแต่ว่าตอนป.5 นี่แปลกมากเลย ลูกเสืออีก4หมู่แบบสะอาดแต่อีก8หมู่นี่เปียกเลอะเทอะหมดอะ ขี้โคลนเต็มหมดอะ โอ้ คิดจะเล่นกับเด็กอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับ โอ้ โอ้เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับโอเคกลับมาต่อเลยครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแบบว่าตอนป.6 ก็ค่อนข้างเบาหน่อยมีแต่โคลนทั้งนั้น กลับมาที่ม.2 ต่อครับ แบบว่า ทุกคนผมลงแบบอันที่เป็นยางอะครับ แบบต้องขึ้นไปเวลาผมตูดที่กระแทกพื้นเลยผมตัวใหญ่ไงครับ ตอน แล้วก็ผมไม่ได้แสดงเหมือนเดิมครับไม่เห็นแสดงเหมือนเดิมครับแต่ตอนม.3 ก็คือ ว่า เริ่มมาผมได้แสดงเลยครับ ขอไป อันแรกก่อนแล้วกัน อันแรกก็คือ ตุลีฐาน ที่ไหนนะที่อุทยานแห่งชาติ สุโขทัยก็ ศรีสัชนาลัย มาวันแรกก็ไออันที่เป็นตุลีฐานแป๊บๆหนึ่งไม่รู้ถึงฐานไหนนี่หลงทางเลยอะ คงต้องมีคนเขาบอกที่เขาบอกว่าต้องเดินตามป้ายที่เขาแปะไว้ทีนี้หลงทางออกไปเจอที่ไหนก็ไม่รู้เจอถนนนะต้องเดินกลับไปเลยอะถนนโอ้โห สรุปแล้วก็เจอทางกลับนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ค่อนข้างจะซีเรียสเลยก็คือว่าอยู่ดีมาไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ แกล้งทำเป็นหาผมใส่อะไรเงี้ย ใส่ไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วมาบ่นว่าผมเป็นไอ้ตัวภาระด้วยนะ ผมภาระอะไรตรงไหนก็ผมไป เข้าห้องน้ำไป ปัสสาวะอะไรอย่างงี้เฉยๆแค่นั้นเอง มาหาจังหวัดตอนที่ผมไปเข้าห้องน้ำสิถึงมาเก็บของผมให้อ่ะ เป็นนี้กันแล้วเพื่อน คนในห้องผมอะไรครับ โอเค แล้วก็ ตอนม.3 นี้เขาจะบอกว่าให้โดดหออะไรด้วยนะ ไอหอที่แบบเหมือนของทหารอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยกล้าครับพอดีมันสูงมากนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ครับทีแรกที่ผมคิดว่าเหมือนไอ้ในทีวีครับที่แท้ไม่ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้โดดครับแล้วแต่ว่าไอ้เรื่องยิ่งแล้วใหญ่เลยก็คือว่าไอ้เรื่องเดินทางไกลผมไม่ได้เดินกับเขาครับพอดีปวดท้องครับ ตอนที่เสร็จออกมาพวกไอ้คนหนึ่งมาหาว่าผมเนียนทุกอย่างเลยอะ เนี่ยเอาตัวขัดคนครึ่งตัว เริ่มกริสแล้ว โอเคครับ แล้วก็มาหาผมเนียนทุกอย่างเลยเนียนอะไรกันถ้าคุณเป็นผมจะว่าคุณเนียนมั่งอะ โอเคครับ ตอนนี้เราขอพอก่อนที่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอในเกมต่อไปครับผมพูด เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับโอเคครับสวัสดีครับ